เบิ่งกันครับผม ว้าว นี่พี่น้อง ผมโรยพริกขี้หนูลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่นี่ครับ ผมใส่ใบกะเพรา พุงปลาข่อใหญ่ครับผม คือฮ้อนแท้เนาะมัน ไอ้โมมเบิดได้บ่เนาะครับ เป่าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมเอามดแดงไปต้มปลาครับผม มีแต่ไข่ฝากมันครับผมนี่ ไข่ใหญ่ นี่เฮ็ดเมนูต้มส้มหัวปลาข่อใหญ่ครับผมนี่หัวปลาข่อติดไส้ ที่ผมแช่ไว้ตั้งอาทิตย์ที่แล้วครับผม มีไข่แจมนิดนึงครับผมผมเอามาย่างก่อนครับผมเพื่อดับกลิ่นคาว การย่างที่ซอยให้ดับกลิ่นคาวได้ระดับหนึ่งครับพี่น้องแต่กะที่เด็ดอยู่นี่ผมมดแดง มดแดงที่ผมเอามาจากบ่อปลาครับผมนี่ก็มีไข่ ผากมันมั้งเขาเอื้อนไข่น้อยๆนะครับผลมานำครับผม รอติดตามครับ ผมเอาปลายี่สกมาตัวหนึ่งครับผมใส่ที่สวยเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเมนูพิเศษครับผมและอาจสิซับเนื้อปลาพวกนี้ผลนำนะครับอันนี้สิแบ่งให้ทีมงานครับนี่ ส่วนของผมกับครัวเรียบร้อยแล้วผมแช่น้ำเกลือไว้ครับ ส่วนเมนูมื้อนี้ก็คือนี่ครับสิต้มหัวปลาข่อใหญ่ อันนี้ก็แช่น้ำเกลือไว้ ส่วนอันนี้มารอรุ่นครับผมผมเฮ็ดเมนูอย่างยี่สกตัวนี้ นี่ครับเครื่องต้มผมก็บ่มีหยังครับผมก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีแค่นั้นนะครับผม ต้มแบบบ้านๆครับผม ตอนนี้น้ำต้มเขาก็เดือดแล้วครับผมผมก็ใส่หัวปลาช่อนไปเลยครับ ผมก็ย่างระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ย่างสุกขออนุญาตใส่มือครับผมผมเฮ็ดอยู่คนเดียวนี่ นะครับกับใส่กับนี่สองหัว เป้งๆครับผมนี่เดี๋ยวผมก็สิใส่ความเปรี้ยวด้วยมดแดงที่แง่มาครับผม เอาห่อนมดแดงมาครับมาอยู่สมุทรปราการไปแง่ไข่มดแดงเสย <laughs> สุดยอดอีหลีครับ ทีเด็ดอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ บ่ได้กินไข่ไงนะเขามีแต่ไข่ฝากไข่ภาคบ่เขาเอิ้นครับผมแต่นี่น้อย นี่แหละครับที่เด็ดความเปรี้ยวอยู่นี่ เดี๋ยวลงหม้อครับผมกูลงหม้อไปนิดนึงนะครับผม นี่ครับผมผมดึงความเปรี้ยวออกจากมดแดงนี่แหละครับผมคือผมไม่ได้กินมันน่าจะเป็นสิบปีแล้วครับต้มแบบนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวรอรุ่นตอนท้ายครับผม รสชาติที่ออกมาแนวใดครับผม รอติดตามชมครับผม ต้มแบบบ้านๆเลยครับ สูตรนักตกปลา เบิ่งกันครับผม ว้าว ไอพี่น้อง ผมโรยพริกขี้หนูลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่นี่ครับผมใส่ใบกะเพราน้ำครับผม นี่ ใบกะเพราแล้วก็มี ผักชีฝรั่งผักชีจีนครับผม ก็เป็นอันเสร็จพิธีพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องเอ้ยสูตรนักตกปลา แซ่บแน่นอนครับผม นี่ก็คือบรรยากาศทั้งขอบหน้าต่าง <laughs> บักม่วงโดกโดกพี่น้องเอ้ยบักม่วงของข้าเจ้า พูดนะเป็นก้อนอยู่ครับผม ห้องที่ผมมานั่งกินข้าวนะครับ ม่วงโดกแห้งครับผมพูดนะ บ้านติดกันครับผมไปไปสอยอยู่นี่ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาครับ ต้มหัวปลาข่อใหญ่ใส่มดแดงครับพี่น้อง แล้วก็มีตำมะทั่วมาแทรกแซงนิดหนึ่ง ครับ ต้มหัวปลาข่อใหญ่ โอ้โหแล้วตอนเฮ็ดผมก็เฮ็ดให้เบิ่งนะครับมาครับพี่น้องผมก็หิวข้าว เพิ่งไปตกปลาเข้ามาครับผม มามามากินข้าวนำกันครับผม หิวข้าวครับ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไอ้มดแดงนี่ผมก็ไปหามาจากบ่อปลานะครับผม เสียงนี่กล่องกลางบ้านเนี่ยนะครับผมเพราะผมไม่กินอยู่อีกห้องหนึ่ง อืม เบิดเท่านั้นครับผม อืม เห็นไหมครับ ต้มหัวปลา มีพุงมีไส้ จะพิเศษคือ ใส่ไข่มดแดง พิเศษ ไข่กับบ่แม่นไข่ใหญ่นะครับเขาเอิ้น ไข่ผากมันบ่ถ้าภาษาบ้านเฮาเอิ้น พุงปลาข่อใหญ่ครับผม คือฮ้อนแท้เนาะมัน ไม่โมมเบิดได้บ่เนาะครับ เป่าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอด ตำบักถั่วใส่หัวหอยเชอรี่ครับ แซ่บสุดกับแม่น้ำต้มครับพี่น้อง ให้มากินนำกันเด้อ ผมใส่ใบกะเพรากับพริกขี้หนูนำครับ ตำบักถั่วหัวหอยเชอรี่ พุงปลาช่อน อืม แซ่บมากครับ อืม เงียบแล้วครับผม คือผมไม่ได้กินแบบนี้มาโดนครับ สุดยอดอีหลีเสียงบ้านข้างๆเปิดเพลงเลยพี่น้อง อือหือ หัวบุงใหญ่ นี่ทีเด็ดครับผม แยมปลาช่อน อืม เพลงคือดังใช่เนาะ โอ้โหสิโดนลิขสิทธิ์เขาบ่ มันน่าโดนมั้งผมมาทันผ่านกฎอยู่ เดี๋ยวสิผ่านกฎน้ำมูจะเตือบ่บุครับพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังใจตลอดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเรื่องผ่านกฎผมมายากอยู่ดอก <laughs> ผู้ติดตามผ่านอยู่แต่ ชั่วโมงนี้อีกโดนครับ มึงเตือเห็ดไปเห็ดมากระท้อพี่น้อง ผักกระถินจากบ่อตกปลานะครับผม พอผมท้อแล้วสิ่งที่ผมสิไปมองก็คือ เห็นเพื่อนๆที่กำลังเฮ็ด ผู้ติดตามร้อยคนร้อยกว่าคน เขายังเฮ็ดเนาะ เฮ็ดให้ผมนะก็อยากเฮ็ดต่ออีก เงียบเดียว แซ่บอีหลีพี่น้องเลย ทั้ง ทั้งแซ่บทั้ง ฮ้อนบัดนี้ เบิ่งเนี่ยปลาข่อใหญ่ หัว อืม อื้อหือ วาจาไหนบ่สุภาพนักตกปลาก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ คลิปนี้นักตกปลาคงจะขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ที่เขามาให้นักตกปลา นักตกปลาบ่ลืมแน่นอนครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ฮ้อนไหมเนาะฮ้อน บ๊ายบาย